โอเค วันนี้เราก็เข้ารายการเนาะพี่ปุ้ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับรายการ Mind Care Club นะคะพี่ปุ้มเช่นเคย พี่ปุ้มวันนี้เรารู้สึกข้างหลังแปลกๆไหมคะ
โอ้รู้ไหมน้องต้อมเนี่ย
จัดใหม่
พี่จัดรอน้องต้อมแต่เมื่อวานนี้เลยนะคะเป็นไงมั่งกะฉาก
<laughs> จัด
<laughs> ได้แค่เนี้ย
สวยมากเลยค่ะ รู้สึกว่ายอดวิวนั้นอ่ะ ไม่ได้สนใจนะคะ
ขอให้มันมีวิวข้างหลังโอเคได้ใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าจะเป็นงานของเราฉากข้างหลังต้องมาก่อน
โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อน้องต้อมครับ เอ่อได้เห็นน้องแอนบอกว่าเสียงพี่ไม่ค่อยดัง <laughs> วันนี้จะจะพูดให้เสียงดังที่สุดเลย
อ่า วันนี้เรา
เออวันวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอ่าการบริหารจิตอ่าจัดการจิตใจนะคะน้องต้อม
อืม ค่ะ
เออพี่พี่อยากจะทราบว่าน้องน้องต้อมบริหารจัดการจิตใจยังไงคะเวลามีคนมาด่า มีคนมานินทาลับหลังเนี่ยค่ะเพราะว่าน้องต้อมพี่เห็นน้องต้อมทำรายการมากมายหลายรายการ
อืม
เกิดมีคอมเมนต์เอ่อทำให้แบบไม่สบายใจน้องน้องต้อมมีวิธีบริหารจัดการจิตใจตัวเองยังไงคะ
อ่า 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 สังคมเนาะ แล้วก็ต้องมองก่อนว่าทุกคนต้องคิดว่าต้องเคยเจอเนาะสถานการณ์ที่แบบไม่ว่าจะทำงานหรือเราลุกขึ้นมาทำอะไรก็ตาม
อือฮึ
ที่แตกต่างไปจากเดิมใช่ไหมคะ ก็จะเห็นลูกเราในอีกแบบใหม่เนาะเรื่อยๆอ่าเหมือนเราไปสมัครงานที่ใหม่เราก็จะไปเจอสภาวะใหม่เรื่อยๆใช่ไหมคะพี่ปุ้ม
อืมใช่ใช่
ทีนี้การที่เราขึ้นมาทำอะไรก็ตามแล้วเราเจอแบบว่าสภาวะคนบางทีคนก็ด่าต่อหน้าเลยลับหลังเลยอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนทุกที่ที่เราเจอนะคะ ก็จะมีสองอย่างไม่ดีกับไม่ดีลบกับบวกอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในส่วนพี่ปุ้มถามเนาะว่าแล้วหนูบริหารจัดการยังไง อันแรกก็คือต้อมก็กลับเข้ามาดูก่อนว่าเราอะกำลังทำอะไรอยู่อ่าแล้วสิ่งนั้นสิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นน่ะมันมีประโยชน์ต่อตัวเราต่อผู้อื่นหรือไม่ต้องต้องกลับมาพิจารณาก่อน
อืม
แล้วมองอีกมุมนึงก็จะดูว่าคนที่เขากำลังว่าเราอ่ะเขาว่าเราในจุดไหน
อืม
ในจุดที่เขาอยู่หรือถูกกระทำถูกอะไรต่างๆ
อืม
หรือในจุดที่เราอยู่จุดที่เราอยู่เนี่ยเราจะรู้ว่าเราอยู่จุดที่เรากำลังจะทำอะไรสร้างอะไร
อืม
ทีเนี้ยการที่มีคนมาว่าเราเรามองได้สองมุมก็คือมุมบวกกับมุมที่เป็นจุดที่เขาอยู่เราต้องดูที่มาของคนที่ตำหนิเราด้วยค่ะว่าเขาอยู่จุดไหนเขาว่าเราด้วยเนื่องสาเหตุอะไร
อืม อืม
แล้วสิ่งที่เขาว่าเรานั่นน่ะเป็นจริงหรือไม่
โอ้เยี่ยมเลยล่ะค่ะเยี่ยม
อ่ะพี่ปุ้ม ว่าเอ่อ ถ้าเขาว่าเราเราขี้เกียจอ่ะเราขี้เกียจจริงหรือเปล่าอ่าฉันก็ขยันนี่ทำงานใช่ไหมทำโน่นทำนี่มีวินัยในตัวเองมันก็ผ่านไปทุกคำวิจารณ์ต่างๆเราต้องเอามาเอามาเขาเรียกเอามา
อืม พัฒนาตัวเอง
เขย่าก่อน
โอเค
ว่าเหมือนเราจะแป้งใช่ไหมคะเราต้องเขย่าแป้งให้เราได้แป้งที่ละเอียดที่สุดมันก็เหมือนกันกับที่คำวิจารณ์ของคนว่าเราเอามาเขย่าก่อน
อืม อืม
คำมันจะมีคำในวิจารณ์จะมีคำผลักให้เราขึ้นไปกลับดึงให้เราลงใช่ไหมคะ
เอาเยี่ยมเยี่ยม
อ่าเราต้องเอามากรองก่อนว่าอันไหนที่เขาเขาพูดเพื่อให้เราพัฒนาเก็บเลยนะคะเพื่อที่ก้าวขึ้นไปอันนี้คือมุมแรกที่ต้องมองก่อนอันดับแรกอ่าทีนี้ในส่วนที่มา
อืม อืม อืม
ดูในจิตใจของเราเนาะว่าเราจะบริหารยังไงวางใจค่ะให้เป็นกลาง
อื
ถ้าวันนี้จะมีใครมาตำหนิเรามาว่าเราในทางไหนก็ตาม
ม
ต้อมก็จะเปรียบตัวเองว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นในดินในโคลนในตมทั้งนั้นค่ะทีนี้วัน ต้อมก็คือต้อมต้อมวันวันต้อมจะแชร์เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าต้อมก็ได้คุยกับกับคุณอุดมเนาะ
อืม
ว่าเธอมาทำงานกับฉันเรื่องจิตอาสาเรื่องช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยเรื่องที่เราจะไปทางนี้ด้วยกันเนี่ยเราอาจจะเจอสิ่งที่มันไม่ดีนะ เออเราเธอพร้อมไหมที่จะเธอยอมรับในข้อบวกและข้อเสีย อะไรเงี้ยที่จะเดินก้าวไปด้วยกันแล้ววันนั้นเขาก็บอกว่าดินน่ะ ดินหรือโคลนน่ะต้นไม้ทุกอย่างสิ่งงอกงามทุกอย่างเกิดจากดินกับโคลนกับตม
ว้าว
ถ้าวันใช่ใช่วันนั้นพูดแบบหนูก็แบบเออแบบอึ้งเขานะแล้วหนูก็เลยมามองว่าอ๋อมันเป็นสิ่งที่เราต้องกลับไปว่าหากใครจะด่าเราว่าเราเห็นดีกับเราชอบเราทุกอย่างอะค่ะต้อมอยากให้เรามองกลับไปว่าถ้าเรา
อืม
เป็นโคลนตมที่ต่ำต้อยเป็นดินให้คนเหยียบย่ำแต่เราจงภูมิใจว่าเราได้ สร้างเมล็ด บางอย่างที่เราทำให้มันงอกงามได้ค่ะเพราะทุกอย่างก็งอกงามในดินในตมดอกบัวงอกได้ก็คือในโคลนมีตมนะคะ
เยี่ยม ใช่ค่ะใช่ ต้องมีตรมอืมต้องมีตรมใช่ค่ะ
ดินทั้งในโลกนี้ทุกอย่างเกิดจากดินทั้งนั้นเลย
อืมใช่ค่ะต้นไม้ก็งอกงามได้เพราะเพราะดินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เห็นไหมอืม ทีนี้เราก็มันมองว่าเราอ่ะกำลังทำอะไรอยู่และเพื่ออะไรคนที่เข้าใจเราที่สุดว่าเรากำลังจะเดินทางไปเพื่ออะไรเนี่ยตัวเราเท่านั้นค่ะที่เข้าใจ
อืม อืมเยี่ยม
ถ้าคนจะมองกลับเข้ามาด้วยสายตาของบุคคลอื่นมองกลับเข้ามาหาเราเนี่ยเราก็ต้องมามองว่าเราจะเป็นคนตมให้คนเหยียบย่ำดูถูกเหยียดย้ำไม่เป็นไรค่ะแต่อย่างน้อยคนตมเนี่ยอาจจะมี มีหน้าที่หรือมีประโยชน์ต่อเมล็ดพันธุ์ บางอย่างให้งอกงามขึ้นไปได้อีกค่ะ นี่คือกำลังใจที่ต้องกลับมาบริหารตัวเองนะ
ว้าว เยี่ยมเลยค่ะน้องต้อม
อ่านอกจากที่เรามานั่งสมาธิมา
อืม
ฝึกขัดเกลา ในต่างๆ ในมุมมองต้อมต้อมก็เลยมองอย่างเงี้ยต้อมก็เลยมีภาวะ ความความกล้าหาญแข็งแข็งแกร่งข้างในก็คือเลยจุดที่ว่ากล้าที่จะถูกเกลียดออกไปแล้วค่ะ
อืม
คือเรามีความรู้สึกว่าเออเราทำในสิ่งที่เราเรารักจริงๆ
เยี่ยมเลยค่ะ
เราศรัทธาจริงๆนะคะ
อืม
แล้วเราก็ไม่มีคำตอบว่าเราทำเพื่ออะไร และคนอื่นมองกลับเข้ามาขอบคุณทุกคำตำหนิคำชมคำยกย่องต่างๆนะคะ เพราะว่านั่นก็คือเป็นเป็นแรงผลักดันให้เราทุกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำด่าเนาะอย่างที่ท่านพระเจ้าคุณบอกว่า
อืม ถูกชมก็เข้าท่า
ถูกด่าก็ไม่เลวอ่ะเห็นไหมคะเนี่ยคือ
ถูกด่าก็ไม่เลว <laughs> เยี่ยมอืม
ง่ายๆค่ะว่าเรามองมุมให้เป็นมุมบวกที่สุดให้เรามีพลังนะคะ เวลาเจอวิกฤตอย่ามองมุมลบ ถ้าเรามองมุมลบเราก็เดินต่อไม่ได้ แล้วก็จะไปคาติดแงกไอ้คำวิจารณ์คำคนหรือเราเราไม่ก้าวข้ามมันออกไปอ่ะมันก็จะทำให้เราเอ่อห่อเหี่ยวเครียดเบื่อหน่ายไม่มี
อืม ใช่ค่ะ
ชีวิตนะคะประมาณนี้ต้อมก็
อืม
เออต้อมก็มองมุมนี้ค่ะพี่ปุ้ม
เยี่ยมมากเลยค่ะน้องต้อมโอ้
อืมเราก็
สุดยอด
จะเป็นคนเป็นตมให้คนเหยียบย่ำด่าแล้วเราก็ยอมค่ะถ้าจะทำให้บางอย่างงอกงามได้ในเส้นทางที่เราเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ว้าว โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืม
ก็ก็ประมาณนี้ค่ะพี่ปุ้ม
อืม
แล้ว
เออกลับมาเลย
<laughs> กลับมาแล้วนะอ้าวทีนี้หนูจะมองในมุมของพี่ปุ้มบ้างว่าเอ๊ะพี่ปุ้มเนี่ยบางทีเราทำงานเนาะเราอาจจะเจอภาวะเก็บกดในในในการงานแล้วเรายิ่งมาทำงานในต่างประเทศเนาะเราไม่รู้เราเจอบุคคลไหนเจ้านายแบบไหนใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ อืม อืม
บางทีอยู่ภาษาเดียวกันเราก็
อืม
เขาเรียกว่าก็ยังคุยกันยากเนาะ
ใช่ยิ่งคนต่างต่างภาษาต่างเอ่อต่าง
เนี่ยภาษา อืม
ต่างภาษาต่างเอ่อศาสนาอืมยิ่ง
อ่าใช่ใช่ก็ก็คนคนคนละรูปแบบ
อืม
ทีนี้พี่ปุ้มเนี่ยเวลาทำงานหรือเจอสภาวะเก็บกดเนี่ยพี่ปุ้มกลับมาคิด เอ่อวิสัยทัศน์กลับมาคิดวิเคราะห์แล้วก็มาดูแลจิตใจตัวเองยังไงคะพี่ปุ้มอ่ะ
อืม อย่างนี้
ถามกลับบ้าง
นะคะ <laughs> ในฐานะพี่ทำงานกับคนเอ่อที่มีเจ้า
<laughs> อืม เสียงดังนิดนึงเนาะเสียงดังนิดนึง
เอ่อนะคะน้องแอนก็ได้ยินไหมคะน้องแอน <laughs> โอเคนะคะในฐานะที่พี่เริ่มทำงานกับคนอิตาลีนะคะน้องต้อม
<laughs> อ่า อืม
เอ่อเพราะว่าอยู่ที่อิตาลีนี่ก็มีเพื่อนร่วมงาน
อืม
หลายเชื้อชาติหลายศาสนาเหมือนกัน
อืม
เราก็พยายามปรับตัวของเราก่อนค่ะน้องต้อมว่าเออสมมุติว่าเอาเรื่อง
อืม
contract ก็แล้วกันนะคะเพราะว่านี่เห็นแตกต่างมากเลยค่ะ
อืมอืมค่ะ อืม
เอ่อ เพราะว่าเขาจะ มันมีมีหลาย contract มีสองสาม contract นะถ้าคนอิตาลีเขาก็ให้อีก
อ่า
contract แบบหนึ่ง
อืม
เอ่อคนต่างชาติก็จะลดมาอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่ของพี่ก็เออเราจะพยายามมุมมองบวกน้องต้อมถ้าสมมติว่าเขาให้ contract เราน้อยกว่าคนอื่นเราก็บอกเออยังดีนะที่ฉันได้งานทำ
อ่า
เพราะว่า เพราะว่า
เยี่ยม
บางคนนะคะน้องต้อมเขาไม่มีงานทำ เออเขายังเขายังหางานแต่เออเราโชคดีแล้วที่พี่จะพยายามมองมุมบวกตลอดเลยสมมติว่าเจ้านายใช้ให้งานพี่เยอะใช่ไหมพี่ก็บอกเออโชคดีนะฉันจะได้ฝึกฝนตัวเองเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เจ้านายเขาจะเชื่อใจเออส่งงานมามอบให้
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็เวลาสมมุติว่าเวลาพี่ขายของได้น้อยก็เออวันนี้ฉันต้องฝึกฝนภาษาให้ได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าภาษาฉันยังอ่อนกว่าคนอื่นฉันจึงขายของไม่ได้เท่าคนอื่นเขา
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
พี่ก็จะพยายามปรับ สิ่งที่แบบเออวิกฤตให้ให้มันเป็นแบบสิ่งที่มาช่วยให้พี่พัฒนาฝึกฝนตัวเองให้ให้ให้
อืม อืมค่ะ
ให้เพิ่มขึ้นนะน้องต้อม
อืม
แล้วก็สมมติว่ามีระหว่างเพื่อนร่วมงานใช่ไหมเขาก็จะมี
อืมค่ะ
เอ่อพูดกระทบกระแทกกันนะน้องต้อม
อืม
แต่ละคนนี่ก็ เออฉัน number one อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> บางทีเขาเอ่อบางทีขายของแข่งกันใช่ไหมน้องต้อมบางทีเราก็
ค่ะ
วันหนึ่งก็ขายเป็น number one ใช่ไหมแล้ววันที่สองมาขายอะไรไม่ได้ไอ้คน
อ่า
ที่คอยจ้องเราก็จะมาพูดเออเนี่ยเสือใต้มาจากเสือเออเพราะว่าพวกเรามาจากเออเออเออ เอเชียใต้ใช่ไหมเขาจะบอกว่าโอ้วันนี้เสือมันทำงานไม่ไม่ได้เรื่องเลยเนาะ
อ่าค่ะ อ่า
อะไรอย่างนี้พี่ก็มาฟังเอ๊ะ มันก็กระทบนิดนึงเอ๊ะทำไมเขาต้องมาพูดกันแน่กันแหนงเรา
อ่า อ่า
วันนี้ฉันขายของไม่ได้ก็มันก็ มันก็เป็น
อ่า
เอ่อไม่ใช่ว่าทุกวันมันจะขายของได้น้องต้อมเออวันนี้มันไม่ใช่วันของเราแล้วก็
อืม อืม
ทำใจแต่ว่าไอ้คนที่มันคอยจ้องเรา มันจะมากันแน่กันแหนงให้เจ็บใจให้เราแบบ บางทีเราก็มีเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ยังเป็นมนุษย์ธรรมดาใช่ไหม
อ่าค่ะ
เราไม่เคยไปไปว่าเขาเวลาเขาขายของไม่ได้แต่
อืม
พอตกทีเราขายของไม่ได้เขาก็รีบมาเลยเนาะรีบมา
อืม อืม
อุ้ยเนี่ยเธอวันนี้ รู้สึกไม่ได้ไม่ได้ทำงานไม่รู้เรื่องเลยนะวันนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
พี่ก็ กระทบนิดนึงก็มามาพิจารณาเออใช่เนาะวันนี้ฉันขายของไม่ได้แต่ ก็มองเป็นมุมแบบเออวันนี้ ที่ฉันขายของไม่ได้ก็เพราะว่าฉันไม่อยากจะขาย
อ่า <laughs> พักผ่อนพักผ่อน
<laughs> เอาผ่อนนิดนึงเออฉันฉันปล่อยโอกาสให้เธอขายเธอเธอไม่ดีเหรอที่ที่ไม่มีคนไปไปแย่งเอ่อลูกค้าเธอพยายามมองเป็นมุมบวกว่าเออเราก็ปล่อยให้คนอื่นมั่งเพราะว่าขายของมาหลายวันได้
อืม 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 อืม
number one หลายวันแล้ววันนี้ก็
อืมอ่า
พอๆให้คนอื่นมั่งเออพยายามบอกตัวเองอย่างนี้ว่าจะไม่ได้แบบมาสะกิดให้เรา
อ่า อ่า
ดาวไงน้องต้อมเพราะบางทีมันมันมัน
อ่าฮะ สะเทือนไหมคะตอนตอนตอนที่เจอกระทบ
มันสะเทือน
เขาเดินมาแบบว่าอ่า
สะเทือนเหมือนเหมือนกันน้องต้อมสะเทือนเพราะว่าเราไม่เคยไป ไป ว่าเขาไม่เคยแล้วทำไมเขาต้องมา
อืม อื
จับจ้องเราเนี่ยมีสะเทือนมั่งว่าเอ๊ะทำไมมาพิจารณาดูว่า
มอืม
อ๋อ เราก็ไม่ใช่ธรรมดานะมีคนมาสนใจคอยจ้องนะ
อืม อ่า <laughs> คิดคิดบวกมากเลยเขาบอกว่าโอ้ไม่ธรรมดานะ
ใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ธรรมดานะ
เออขายได้คนก็จ้องขายไม่ได้คนก็จ้อง
เราเออใช่ นั่นแหละนั่นแหละเรานี่ก็ไม่ธรรมดานะน้องต้อมว่าเออเวลาเราทำอะไรมีคนมาจับจ้องเราแสดงว่าเราก็ไม่ธรรมดาใช่ไหม
อ่า อืม อืม
ก็เลยพยายามปรับทำทุกสิ่งทุกอย่างเออให้ให้ตัวเองแบบไปข้างหน้าน้องต้อมไม่ไม่
อืม อืม อืมเยี่ยมเลยค่ะ
เอาสิ่งที่เป็นลบๆของเขาอ่ะมาผลักดันให้เราเดินข้างหน้าไม่พยายามไปไปดาวกับจุดนั้น
อืม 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 อืมก้าวผ่านเนาะ
ก็พยายามก้าวผ่าน
ก้าวผ่าน เอ่อให้ได้เพราะจริงๆมันก็สะเทือนอะเนาะพี่บุ้มเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สะเทือนสะเทือนค่ะ
เอ่อ ก่อนฝึกกับที่เราไม่ฝึกมาเราจะเห็นเลยว่าเราสะเทือนมากหรือน้อยความเร็วเนาะว่าเราไปไปยึดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเยี่ยมมากเลยพี่ปุ้ม
อืมอืม ใช่ใช่ค่ะใช่ อืมอืม อืม
แล้ววันนี้พี่ปุ้มเอ่ออยากจะฝากอะไรไว้กับคนที่แบบเออแบบ ออกออกแบบคือช่วงช่วงช่วงนี้ใช่ไหมคนไม่มีงานทำคนอะไรแบบเจอภาวะทุกอย่างที่มันมาลุมเอ่อมรสุมนะคะ
อืม
แล้วเราจะอาจจะก้าวผ่านยังไงอะค่ะพี่ปุ้มพี่ปุ้มลองลอง
อืม
แนะนำนิดนึง
โอเคค่ะถ้าสมมุติช่วงนี้ใครที่ยังตกงานอยู่นะคะก็พยายาม เอ่อตอนนี้ก็คือกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองค่ะเพราะว่าโชคดีที่เออโควิดมาให้โอกาสเราพักผ่อนนะจากที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต
อืม อืม อืม
เราก็เอาโอกาสนี้แหละค่ะมาพักผ่อนดูแลร่างกายดูแลคนในครอบครัวพากันไปเที่ยว
อืม อืม
ทำชีวิตให้ให้ให้มีความสุขกับน้องต้อมเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เรามีชีวิตอยู่ไหมนั่นแหละค่ะคือพยายามให้แบบ
อืม อืม เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ
อย่าอย่าไปนอยในสิ่งที่ว่า เออเราตกงานวันนี้ค่ะเพราะว่า
อืม
ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่
อืม
งานน่ะหาวันไหนก็ได้น้องต้อม
อืม
เราฝึกฝนพัฒนาตัวเองสมมติว่าวันนี้เราตกงานเรา เราไปฝึกฝนอย่างอื่นมีหลายงานที่รอเราอยู่เพียงแต่ว่า
อืม
เราน่ะเปิดโอกาสให้ตัวเองไหม
อืม
เปิดเปิดโอกาสให้ตัวเองฝึกฝนพัฒนา เพื่อที่จะเอ่อได้ สิ่งที่ดีกว่า
อืม
นั่นแหละน้องต้อม
นะคะขอบคุณมากค่ะพี่ปุ้มนะก็ช่วงที่เราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็กลับมาดูแลตัวเราให้พร้อมที่จะไปทำงานนะคะในอนาคตข้างหน้านะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามีภาวะอารมณ์ที่ซึมเศร้าขอให้พวกเราออกกำลังกายนะคะขยับร่างกายของเรานะคะ
ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ออกไปเดินมีสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านก็ออกไปเดินนะคะอย่าอยู่ถ้าสมมติเราเครียดอย่าอย่าอยู่กับที่นะคะพยายามออกไป
อ่า อืม อืม อืม
หรือให้ให้ให้จิตเรามีที่จับนะน้องต้อมสมมติว่าเราเครียดเรามานั่งสมาธิเหมือนที่เราคุยกันตั้งแต่
อืมค่ะ อืม
เอ่อหลายหลาย หลายรายการแล้วใช่ไหมคะน้องที่ว่าถ้าสมมติว่าเครียดอย่ามาอย่านั่งอย่านั่งอยู่กับที่
อืม เพราะไอ้ไอ้ถ้าสมมติว่าเราเราเครียดพยายามขยับร่างกายหรือหรือถ้าใครฝึกมาแล้วอ่ะถ้าสมมติว่าเราเครียดปุ๊บสามารถเข้านั่งสมาธิได้เลยก็ทำได้ค่ะไม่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 เป็นปัญหานะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าเรายังทำแล้วมันยังไม่ได้เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเมูฟตัวเราให้เรา
เปลี่ยน ใช่ค่ะ
ขยับให้ ร่างกายของเราได้ตื่นตัวนะคะเอาล่ะวันนี้ก็นะเวลาเราก็สมควรเนาะวันนี้ก็ได้
อืม หมดแล้วเหรอคะ
อ่า <laughs> เราสั้นนิดนึงค่ะวันนี้นะ
<laughs> โอเค
แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะเพราะเราก็รู้ว่า
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ยังยังสถานการณ์มันก็ยังเฝ้าระวังกันนะคะแล้วก็ไปไหนก็ดูแลสุขภาพเนาะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่
อืม ระวังใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
สู้ชีวิตนะคะเราก็ไม่รู้ว่าโลกจะเอียงไปทางไหนแบบไหนแต่ขอให้เราตั้งรับมือไว้นะคะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจและหัวใจของเรานะคะเข้มแข็งค่ะวันนี้ไม่แค่ครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม สู้ๆค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ